เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะแกงไก่บ้าน
โอ้ เตรียมเครื่องแล้วจ้ะ
ได้ลง
แกงใส่น้ำกันแล้ว
คือสิเผ็ดอยู่
<laughs> ปานใดใส่ข้าวปุ้นลงไป
หอม ใส่บักกูด
พี่น้อง จั่งใด
รสชาติพอดีพอดีเนาะ มาพี่น้องชวนกันเฮา
จ้าหวัดดีจ้า ดังไฟ มื้อนี้สิแกงน้ำยาข้าวปุ้นเด้อ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
แกงข้าวปุ้น
พูนแม่น้องไฟกำลังเตรียมเครื่องประตูกำลัง
แกงน้ำยา ดังไฟเห็นข้าวเดียว
ดังไฟถ่า สวยแล้วพี่น้องแต่ว่าแกงข้าวปุ้นสิได้กินเร็วอยู่ดอกมื้อนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
วันนี้เรามีเมนูหยังแม่น้องไผ่
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะแกงไก่บ้าน
โอ้เตรียมเครื่องแล้วจ้ะนี่ ไก่บ้าน นี่เราสิแกงไก่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อจ้ะ
นี่เตรียมเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่สับไก่คั่ว
แกงสูตรเบ้าแอลูกน้ำโขง
<laughs> สูตรบ่ต้องต้มเครื่องเครื่องสดแม่นบ่
เครื่องขัวใส่เลย
สูตรอันเครื่องสดเด้อจ้ะตำแบบสดๆมันสิหอมเพิ่นว่า มันสิหอมกว่าเราไปต้ม
ลองเบิ่งเด้อเนาะ
แล้วมันสิ เราไปต้มแล้วมันสิจืดเนาะมันสิจืด
ตะกี้แม่น้องไฟก็มีแต่ต้มคือกัน
แม่นมื้อนี้เรามาเฮ็ด มาเฮ็ดสูตรนี้แล้วโอ้ ติดใจคือกันล่ะพี่น้อง สูตรแบบเครื่องบ่ต้องต้ม ตำสดๆนี่
ตำสดๆแล้วไปขัวใส่ไก่
คั่วใส่กันกับไก่ มันสิหอมเข้าเครื่อง แกงไก่บ้านนี่ก็ แซ่บเด้เนาะโอ้ยนี่เครื่อง
แซ่บ
สดๆพี่น้อง เตรียมตำแบบสดๆเฮา นี่ไก่สาวไก่หนุ่มพี่น้อง ไก่หนุ่มๆพ่อพลอยๆนี่ล่ะไก่
ไก่อีพอ
พอมาแต่เช้าพุ่น
<laughs> พอมาไว้ท่า
<laughs> มันติดบ่วงหนูอันนั้นน่ะพอ อันติดบ่วงหนู พอก็แล้วมาให้ไปใส่หนูไว้ ได้ทั้งหนูได้ทั้งไก่
ลุงรุ่นไปใส่หนูไว้ถ่าเลาะสา
<laughs> เลยได้ แม่น ลุงรุ่นใส่บ่วงหนูไว้ท่าเลยติดทั้งไก่ทั้งหนู
เลยหมาน
เลยได้กินทั้งไก่ทั้งหนูพี่น้อง หนูกับหมานพ่อหนู ไก่โตหนึ่ง
ตำเครื่องกันจ้ะบัด
มาสิตำเครื่อง
ตำพริกสดๆกระชาย
สด
หัวหอมจ้ะ
หอมแดง สดทุกอย่างเลยเนาะ <laughs>
กับข้าวปุ้น
ผักเราก็สิได้ผักกระเฉด ผักชี ผักหอม แนวกินกับเราจ้ะ <laughs> ผักกินกับ
ผักหลายๆแซ่บ เสียกินกับ <laughs> ตำดีๆติ
อิหยังก็เพิ่นว่าน้ำยา
เพิ่นว่าเอาปูมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแหม เฮาลองเฮ็ดเบิ่งบ่ปูเฮาก็หลายอยู่
<laughs> สิเป็นจั่งใดเนาะ
ไปหาขุด
รสชาติแหม สิรสชาติคือน้ำยาปูล่ะเนาะ
เนาะมันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะบ่เคยกินจักเทื่อ
แม่น
ก็ลาบเพิ่นก็ลาบตั่ว
ลอง คือสิแซ่บอยู่เดะเนาะน้ำคือสิเหลืองอุ่ยหุ่ยดีคัก
เดี๋ยวแม่น้องไผสิไป
เอาไปคนก่อน
ชวนทีมงานไปหาขุด มาแกงลองเบิ่งอยู่
ไปหลายหลายแล้วเนาะ จั่งสิขุดได้อั่นเพราะว่าเราต้องมาตำเอาแต่น้ำมัน
แม่น
มันสิแซ่บคือกันล่ะ
เครื่องแกงลงจ้ะ ตำเอง กระชายลง กระเทียมเราบ่ได้ตำเด้อจ้ะนี่ใส่เป็นหัวเลย
ไว้กินติ
ตะไคร้ลงไป
ยังอีกลูกโดดลงไปเอา
ลูกโดดลงไป ไปบัดนี้ไปคั่ว
ไป หัวนะ นี่แม่ได้ปิ้งไส้ ใส่ไก่ <laughs> ใส่ไก่แต่ว่าตับแกงใส่นำกันแล้ว
คั่ว ใส่เครื่องแกงหอมๆแห้งๆก่อนเราจั่งสิเติมน้ำ
ปิ้งใส่ไก่แม่ม่วน สองไม้ <laughs> อันนั้น ตับ แกงใส่นำกันแล้ว คั่วให้มันเข้าเครื่องหอมๆก่อนจ้ะ
สูตรนี้เฮ็ดง่ายจ้ะ
<laughs> บ่ได้ไปรอต้มบ่ได้ไปนั่นยากนั่นเนาะ หั่นๆแล้วก็ตำเครื่องโลด
เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บ
หอมแล้วพี่น้องบัดนี้ เติมเครื่องก่อน
เครื่องลงไปคั่วซะนั่นเกลือลงไป โอ้อันนี้ปลาแดกเด้
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าล่ะจ้ะ
นี่จ้ะปลาแดกปลากระดี
ปลากระดีตินี่ ปลากระดีก็แซ่บปลาสร้อยก็แซ่บจ้ะ
โอ้ปลาสอยตัวนี้
ปลาสร้อยก็แซ่บ
เครื่องลงไปคั่ว ชูรสใส่ไป
บ่เดะข้อย
เดี๋ยว
แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ข้อยเฮ็ดใส่แต่เกลือ
ชูรสจ้ะ
แม่น ลดลงไป
3 ช้อนน้อยๆ
โอ้ยหอมคัก จะแซ่บคักพี่น้องเอ้ย น้ำยาข้าวปุ้น
ได้เวลาเติมน้ำแล้วจ้ะบัดนี้
น้ำล้างครกลงไป
ปิดหม้อไว้
มัน
มันจะแซ่บแล้วพี่น้อง
แดงองตรง คือสิเผ็ดเยอะคือ
เอาปานใดใส่กระปุ่นลงไป เอา
เลือดลงจ้ะ
เลือดไก่ลงไปจ้ะ ซิมมันกันนะพี่น้อง อย่างไร เอา <laughs> ถึงกับสมัครเลยพี่น้องเอา
รสชาติพอดีจ้ะ ก็บ่ถึงกับว่าเผ็ดคัก
พอดีก็เอาตัว
สุดท้ายจ้ะหอม ใบมะกรูด
หอมครับพี่น้อง น้ำยาไก่บ้านจ้ะ
ปรุงได้เลยเฮาบัดนี้
ไป เอาวันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำยาไก่บ้านจ้ะ ยาข้าวปุ้น
เด้อจ้ะ น้ำยาป่าไก่บ้าน
โอ้แต่ว่าลมนี่จิต
ล่มนั่นล่ะ
พี่น้อง <laughs> ลมก็แห้ง
ตอนลงอีก
เอาลงอีก เต็มซ้ำ เอาเพิ่มลงไป
มาเด้อจ้ะมาซดข้าวปุ้นบัดนี้
โอ้ย
น้องรุ่นได้หยังมาพุ่น
มามามาขวดมาเด้อ
กำลังสิหาข้าวกินพอดี
ขวด
ไปได้กล้วย สุกแล้วติ
แม่น
โอ้สุกคาเชียโอ
อัน้
ยมีแต่หน่วยอันนั้นตะนี่
นกกินตังว่าบ่แม่นน้อย
ฮะ
นกกินตังว่าบ่แม่นน้อย
ปาด
แม่นสิแค่ไว้ถ้าพอดีกิน
มาแล้ว
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สามเมืองน้อยครับ
มาแล้วเอาแขนไว้ สุกไปเรื่อยๆกินไปน้ำเรื่อยๆโอ้
แม่น อาหารว่างหิวมากก็กินรสนี่
หน่วย ใหญ่ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำยาไก่บ้านน้ำกันจ้ะ
โอ้ยหนักตัวละเนาะ
นี่ผักข้าวกระถาดหนึ่งจ้ะ เด้อมาแซ่บๆน้ำกันข้าวปุ้นกระถาดใหญ่หนึ่งจ้ะมื้อนี้ปานเอาบุญละไป ซิมมันกันไหนลงดุน เอาตอนใส่น้ำ
โอ้ยหิวของยาวๆหอมข้าวปุ้นห่วยๆมาเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับมาสด ข้าวปุ้นน้ำพี่รุ่นน้ำทีมงานมื้อนี้ พี่น้องกันเถอะ
<laughs>
บ่คัก
พ่อตืมอีก
ข้าวปุ้นมีต้องมีผักเกษตรตัวเพิ่นว่า
แม่น เป็นบ้านเฮา เป็นไง
รสชาติพอดีพอดีนะ มาพี่น้อง ชวนกันห้อง
ไปอิ่มแล้วล่ะ
มาเด้อจ้ะ แกงน้ำยาไก่
มาพี่น้องมาสดกับปุ่นน้ำกันห้องมื้อนี้ กินโกหนูหลายมื้อแล้วมากินข้าวปุ้นน้ำ
พี่น้อง
<laughs> กินตามฤดูกาลเพิ่นว่า
กินตาม
แม่น
<laughs> อาหารตามฤดูกาล ยามมีปลาก็กินปลา
ถ้ามีหนูกินหนูไปซั่น
แม่น
คันเปิดหนูก็มากินนั่นข้าวปุ้น
บ้านเฮาเนาะ
พอเอาปุ่นมาใบเอาเอง
หาแซ่บไปจะอยากได้อีกเลย
จำพ่อบ่เอาให้
หือ
ต้องให้เราหยิบเองบ่พอดีเรากินเนี่ย
โอ้
ให้เราหลายจำพ่อ
เอาพักให้พอแล้วเหมือนกัน
เราบ่กินหลาย
เอาหยังบ่ได้ดอกผัก <laughs> ครับผม
กินผักเสียบ
มาซอยจุบ่ได้ยากแล้วเนาะพอ
ซอยจุบ่หาแต่
แนวมันพอใส่จุ
แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อพอ ผักอีตู่ ผักอีตู่บ้านเฮาน่ะ
ตู้แล้วเขากินกับ ข้าวปุ้น
ใส่ข้าวปุ้นเรารสชาติบนผ้าเฮาบ่มีเนาะ พอดี เดี๋ยวสิเห็นน้ำยาปูสู้กินจ้ะ
หือ แม่นอยู่บ่
แต่ว่าต้องไปขุดปูซอยกัน
ไปก้นปูมาก่อน
โอ้
แม่นบ่แม่นเรื่องถ้าเบิ่งตัวไป แต่น้ำยาปลาไหลมันเจ้ายังเฮ็ด
แต่ต้องลองมึงเด้
ปลาไหลมันแซ่บอยู่แล้ว
อืม
ไอ้กินไม่ใหญ่แกงตู้กิน แกงเจ้าข้าวปุ้น
ยังปลาไหล
เนื้อปลาไหล
โอ้พอมื้อจานนี่ติ
มันพอแล้วบ่ได้ใส่ผัก กินตอนมันพอ แบบผู้ใด
ไปซื้อเพิ่นเทื่อละจานแซ่บเนาะ
แม่น
ผู้ใดบ่เผ็ดมีลูกโดดอยู่เด้อ
อืมเหนื่อยจิ้มแล้ว
ยามไปกินน้ำงานแม่เนาะแซ่บหลายเนาะเจ้าว่าบ่ ได้เทื่อละติ้วบางๆ
โดน โดนๆกินทีนึงมันก็ธรรมดาล่ะ
เตี้ยวน้อยๆ
นี่ก็ว่ามันคักอยู่เด้
เดี๋ยวนี้
กับหมู่เขาเจ้าขายเจ้าว่าไผเป็นไผเด้อ
บ่แม่นจานละ30เด้อ
เท่าใด
ขายก็แซ่บคือกัน
50
ปานปานนั้นติ
ล่ะ อ้าวนมซ้อนกวางยาว
แซ่บตัว
เดี๋ยวไปกินเด้อ
จาน 30
วันที่เท่าไหร่ก่อนงานของต้นไหม
แต่อีแม่ก็ยังว่าแซ่บตัวจาน 80
ผักปลาร้าหลาย
อีแม่เราก็ยังว่าแซ่บ ไปกินงานออนซอนอีแม่เราว่า
ไปกินข้าวปุ้น
ไปถ้าไปกินข้าวปุ้นบ่น่ะ ไปเที่ยวงานไปกินข้าวปุ้นงานออนซอน
บ่แม่นได้หลายเด้มันทั้งแซ่บ จานหนึ่งนั่น
มันหิวพอดีติแม่
บ่แม่นหิวเด้
เพิ่นมีผักทุกอย่าง
โอ้
แซ่บ ผักทุกอย่าง แซ่บอีหลีเจ้า
เพิ่นก็แกงแซ่บนำ
FC ว่าเจ้าได้ละมีให้ม่วนว่าข่อยจะไม่บ่ซิมมาจอดเลยวัน
ไปเลยงาน
แต่ว่าธรรมดา
มันต้นกันกองเหย้า
วันที่30บ่ฮึ
25
25บ่
แต่เก่ามันเป็น25เนี่ยงานออนต้อน
บัตรไปใส่กัน
เจ้าซื้อบัตรนำเพิ่น
เจ้าซื้อบัตร
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าต่อมาขายมัน
เอาบ่ได้ซื้อ
เจ้าบ่ได้เบิ่ง
ซื้อน้ำ
มันอยู่
วันที่ติ
เพิ่นอยู่
ในบัตร
เขามาเจ็บ
บ่ได้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อใดนั่นสิบอกเบิ่งเวลาโอ้เบิ่งวันที่ดอกพี่น้องถ้าเที่ยวอยากมาเที่ยว งานซ่อนของยาวชอบว่าปีของดีพื้นบ้านบ้านอิสานบ้านน้อยเฮาหรือว่าของอำเภอวาปี จะได้เช้านี้มื้อนี้พญรุ่นก็พร้อมครอบครัว พร้อมทีมงานก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ครับเช้ามื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
ดีจ้า